ตอดไป นี่เหรอ
โดนใครตีมา ยังไม่รู้เลย ก็มาเห็นก็เลย
ก็เห็น เดินมาเห็นแต่นอนอยู่ตรงนี้พี่
โดนตีไหมหรือว่าเมาหรือว่าอะไร
น่าจะโดนตีพี่
พี่ดูมีบาดแผล
เพราะว่าข้างหลังก็มีเลือดไหม
มีเรื่อง
คางก็แตกไหม
พอดีพวกผมเดินมาเจอ
ก็ขี่รถมาก็เลย
มีรอยเลือดนี่
ครับ
นี่ก็
คางก็แตกพี่ น่าจะโดนตีอะสภาพนี้
ถุงมือ
พอดีเห็น ป๋าใหญ่ที่ออกมาจากเซเว่นก็เลย
เมื่อกี้สกิดรู้ตัวอยู่ ร้องอ้ออยู่
พี่ พี่ พี่ครับ
243เมทา
สองเปลี่ยนถึงที่เกิดเหตุแล้วเปลี่ยน
15แล้วยัง
15แล้วเปลี่ยนช่วงนี้กำลัง support
สอบถามดูเป็นยังไงต้องการยังไงพ่อบ8ต้องให้ร่มบัวทอง
ผมครับเป็นมาจังได
ใช่สักครู่
ของเราเด้อครับ
หลังมีเลือด
ตรงคอ
พี่
มีรอยเลือดอยู่ ทั้งข้างหน้าข้างหลังไหมถ้าไม่โดนตีไม่เป็นอย่างนี้หรอก
โดนตีแน่นอน
พี่
หัวแตกไปไหน
พี่
คางก็แตก
รู้ตัวไหมเนี่ย
รอยเลือดมันจะไหนวะ
พี่โดนใครตีหรือเปล่าครับ ไม่ได้โดนตีเหรอ ล้มเฉยๆใช่ไหม
เมาเหรอ
เมาล้มเหรอ
นอนกลัวรถเหยียบเนี่ย
อะไรนะครับ พี่มานอนตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยยอก
โดนอะไรรู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้ เอา
อุดร3/5
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย หนองสำโรง
หนองสำโรง
แล้วมาทำอะไรอยู่นี่ครับ
บอกว่าคุณเมาเลย
ไปตรงสว่าง
นี่พี่จะไปไหนเนี่ย
นอน
เดี๋ยวผมดูข้างหน่อย
เนี่ยมีแผลเนี่ย
มีแผลนี่อยู่ข้างนี่
ถ้างั้นไปนั่งตรงนั้นดีๆก่อนครับ
ข้างหลังก็เลือด
เดินไหวไหม
ตรวจสอบแผลก่อน
มาจากไหนในวันนี้
นั่งลงก่อน
ลองมาซอยลองมาซอย
ยืนยังเซเลยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนมันสีล่ม
แขกเต็ม
ครับไม่ได้ว่า
โอ้โหใจเลย
งานสองให้
ทีมมาอะไรทั้งหมด
ครับย่างมาบอกขี่รถมา
ที่แยกเท่ากัน
เสียทั้งกัน
243เมธา
ดูข้าง
สองเปลี่ยน
ป8ด้วยลงบัวทองเร่งมาแล้ว
เบื้องต้น เป็นรับ200มาแล้วเปลี่ยน ถามแล้วว่าไม่ได้โดนทำร้ายว่างั้น น่าจะเมาแล้วก็วูบล้ม
ใช่ครับ
ต้องการไปรอพอไหมหรือยังไง
ก็ไปโรงพยาบาลบ่
บ่ครับ
อ๋อเป็นแผลนี่ใช่
ไม่เปลี่ยนเป็นแผลถลอกตาม ใบหน้าเล็กน้อยแบบ
ล้มเอง
ครับ
ล้มเองใช่
2 8เปลี่ยนสรุปไม่ไปรอพอนะเป็นเมาแล้วล้มเนาะ
ถูกต้องไหมท่า
2 8ได้แจ้งลมบัวทอง 0301
ด้านหลัง
ข้างหลังนี่มีแผล
ไม่มีครับ
เสื้อ
มันคือเป็นรอยเลือดอะไรเนี่ยอ๋อเป็นเลือดไหลจากปากใช่ไหม
รอยเลือดมาจากข้าง
หลังนี่เจ็บไหม
บ่มีครับ
ไม่เจ็บหลังเนาะ
หมอบ่ลงเนาะ หมอบ่มีแตกนะครับเบิ่งก่อน กลับบ้านยังไงทีนี้ กลับบ้านยังไงครับทีนี้
ครับ
ไปกินไปดื่มอยู่ไหนมา
ก็เลิกงานเลยพี่
อันนี้จะไปไหนต่อคะเนี่ยถ้ามานอนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาก็แจ้งพวกผมมาอีก
รถสรุ่งครับ
แล้วทีนี้จะไปยังไงทีนี้
น้องสำโรง ว่าไกลเติบ
บ่ไกลครับ
มีเบอร์ติดต่อเพื่อนมีอะไรไหม
มีครับหลาน
ครับ
ให้เขามารับไหมหรือยังไง
ครับ
ให้ผมติดต่อให้ไหม
ให้เขารับ
ตัวนี้มีโทรศัพท์ติดตัวไหม
เมธา
นี่ครับจะแบบเลย
สองเป็น
ไม่ใช่วานิพกนะเป็น บุคคลมีบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่เป็นอยู่หนองสำโรงกัน ไปกินมาจากแยกธรรมขันธ์
สถาพรเลยพี่
เอาแล้วกินทำไมถึงได้เดินมาแถวนี้ครับเนี่ย
มันก็ไม่ไกลไงพี่
อ๋อนี่คือกำลังจะเดินกลับบ้านเหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับ
ก็กินแล้วก็จะเดินกลับบ้าน
ใช่
แล้วก็มานอนก่อน
อืมไม่ไหวก็เลย
แม่นครับบ่เถียงเลย
โดน เมาหลาย
แม่นบ่ได้เมาหลายพี่ คือ
ผมมาเห็นแต่ข้างแตก มันหัวมึงส่งก็ถือกีแท้วะ
เอาหลักๆตอนนี้เนี่ยจะกลับยังไงเนี่ยเพราะว่าถ้าพี่จะนอนตรงนี้เดี๋ยวเขาเห็นเขาก็คิดว่าโดนทำร้ายอีก
เขาก็แจ้งผมมาอีก ถ้าพวกพี่พวกสองคนนี้แกไปแล้วคนอื่นมาเห็นเขาก็นึก
สถาพรกับไอ้เทพารักษ์ ไอ้ที่ว่าถามว่าสี่แยกเทพารักษ์ ไอ้ที่ว่านี่เนาะผมบอกตรง
อ่า
มันก็บ่ได้ไกลไอ้บ่ได้ไกลกับไอ้ตรงนี้แหม
ตอนนี้ผมถามนะว่าพี่จะกลับยังไงตอนนี้นะมีคนมารับไหม
หลานผมครับ
บอกเขาไว้แล้วเหรอ
เอา
จำเบอร์โทรร้านได้บ่
มีเบอร์ มีเบอร์หลานไหม
อ่าให้พี่เขาโทร
เจ้าหน้าที่เพิ่น
ผมโทรให้
ให้หน่อย
ใช่
พวกผมจะไปธุระของพวกผมดิ
จำเบอร์โทรร้านได้บ่จำเบอร์โทรร้านได้ให้เพิ่นโทรให้ ถ้าแม่น ติดต่อยากบ่ได้เพิ่นสิไปส่ง ความหมายนั่นน่ะที่เพิ่นถามน่ะ
จำเบอร์ได้ไหมครับ
จำไม่ได้พี่
อืม
งั้นไงไปงั้นไปสภไหมก่อนไหมครับ
ไปไหนพี่
ไปอยู่สภก่อนไหมสถานีตำรวจ
ไม่ครับ
มันอันตรายครับอยู่ข้างนอก
พวกผมสิ
อยู่ข้างในอ่ะเนาะ
หลายหลายหลายอย่างหลายอย่าง
ไปธุระของพวกผมดิบัดนี้
เขาก็มีคนดูแลเขาก็ อยู่กับเจ้าหน้าที่อะ เขาไม่จับพี่เขาไม่จับหายเมาก็กลับบ้านได้
อืมไปนั่งอยู่หน้าสภ
ดีกว่ามาอยู่ตามอย่างนี้
เข้าใจครับผมเข้าใจตรงนี้ผมเข้าใจพี่
เนี่ยผมกลัวรถเหยียบนะเมื่อกี้
โอ้ เอาไงครับ
ไปนำเพิ่นนั่นล่ะอ้ายพวกผมก็ไปธุระของพวกผม
ไงครับ
ครับ
ผม คือหยัง
คุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาเด้อบัดนี้น่ะ
แม่นครับ
ครับ
คือหยังตอนนู้นก็บ่ได้ไกลกับตรงนี้แหม
ผมก็บ่รู้นำกันล่ะผมก็
บ่แม่นความหมาย
ย่างมาเห็นเจ้านอนอยู่ข้างทางไหม
รู้อยู่ว่ามันไม่ไกลแต่
คันอยู่หม้องนี้มีคนมาเห็นสภาพแบบนี้เขาสิแจ้งมาอีกคือเก่านะเพิ่นเลยอยากให้เคลียร์ แจ้งเรื่อง
แต่ก็เดินไม่ไหวแล้วนี่ลุกเดินลุกยังซีเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
ย่างไหวครับ
โอ้เดินไหวพี่ไม่มานอนอยู่ตรงนี้หรอก เชื่อผม
เอาไปไปเบิดหน้าที่ละ
เอาเด้อหัวหน้าเพิ่นเด้อครับ
ครับขอบคุณ
โอ้โห
ครับผม
มากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ไปเลยครับ
ครับ
พวกผมก็ ย่างมาพอพอดีครับ
อ้าวขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ว่าย่างเลย
ตอนนี้คือพี่จะกลับยังไงครับ ถ้าพี่ไม่กลับตอนนี้นะผมก็จะให้พี่ไปที่สถานีตำรวจก่อน
ผมกลับได้
ไอ้งั้นก็ถ้าแกไม่ไหวจริงๆก็อย่าให้แกนอนตรงตาม นอนตรงนี้
ถ้างั้นพี่ไปนอนอยู่ในดีๆนะครับถ้าพี่จะนอนนะ
จ้ะ นอนอยู่ใต้ต้นไม้นี้นอนพักก็ได้พี่ถ้าไม่ไปถ้ายังไม่อยากกลับตอนนี้หรือว่าถ้ายังไม่ไหว
อืมเมื่อกี้พี่นอนอยู่ข้างถนนเกินไปไง
มันอันตรายข้างถนนเกินไป
รถมันจะมาเหยียบ ถ้าพี่คิดว่านอนเอ้ยถ้าพี่คิดว่าเดินไหวพี่ก็เดินไหวแต่ว่าถ้าพี่จะนอนนะพี่อย่ามานอนข้างทางอย่างนี้มันจะ เป็นอันตรายนะครับ โอเคสรุปตอนนี้พี่จะกลับใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนพี่ลองเดินพี่ลองลุกเดินมันไหวอยู่ฮะ ไหวอยู่เนาะ
ไหวครับ
ครับงั้น
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวพี่ก็นั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ เออ แล้วพี่เดินไปไหนนะพี่
อ้าวเดี๋ยวให้ดู
บ้านพี่อยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอเดินให้ดู
อ๋อ
ผมอยากให้เบิ่ง
ครับครับ
โอเค ถ้างั้นก็ กลับบ้านดีๆครับ นอนสำโรงทางนี้
เอาถ้า ผมจะแนะนำถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็อย่านอนข้างถนน
บ่ บ่ รอบแรกบ่เถียงเด้อ
เนี่ยเลือดออกเห็นไหม
บ่ในตรงข้างตรงข้าง
เดี๋ยว
ครับ
แผลเก่าของใหม่
น่านี่แผลใหม่นี่ ปาดที่นี่เลือดไหลอยู่นี่
นี่แผลเก่านี่ตรงมือเรานี่
นี่แผลใหม่นี่ มันเป็นรอยบากใช่
นี่แหม
รอยล้มถลอกบาก
ครับครับโอเคงั้นกลับบ้านได้เลยครับ แต่ว่าอย่าไปนอนข้างทางเดี๋ยวเขาแจ้งพวกผมมาอีก
ได้ ได้ครับ
แล้วก็มันจะมีรถเหยียบพี่ด้วยไงความหมายนะถ้าอยู่ข้างถนนนะ
ครับ
จะนอนก็นอนเนี่ยชิดๆในตึกดีๆโอเคไหมพี่ครับครับกลับดีๆครับ
นี่ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
โอเค
ครับครับ
สู้ๆ
ไม่เป็นไรพี่ดูแลกันไปพี่
5243
2
ทำแผลเบื้องต้นเรียบร้อย14แยกย้าย
2 ว8เปลี่ยน
กลับทางเดิมนะ
43 ว30แจ้งวัน 4 กรณีทำแผลตามว7 ร่มโพธิ์ทอง
กลับทางเดิม สาว